ชีวิตรักดาราชาย ภรรยาไฮโซ ดาราชายชื่อดัง และภรรยาไฮโซสาว เจอภรรยาแฉหนักมากในเรื่องผู้หญิง ไปรับชมรายละเอียดเรื่องนี้กันเลยค่ะ บางคนก็เพิ่งเข้ามามีชื่อเสียงในวงการบันเทิง บางคนก็มีชื่อเสียงมานาน เราจะเห็นว่ามีดาราชายหลายคนที่ได้แต่งงานมีครอบครัวไปแล้ว เช่นเดียวกับเขาคนนี้ที่แต่งงานมีครอบครัว แต่ล่าสุดภรรยาออกมาแฉกลางรายการ และในวันนี้ที่เรากำลังพูดถึงนั่นก็คือแท็กภรัณยูนั่นเองค่ะ เป็นดาราชายอีกหนึ่งคนที่โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมาตั้งแต่วัยรุ่น แถมยังมีผลงานการแสดงออกมาให้ได้รับชมกันอยู่บ่อยๆ ปัจจุบันแท็กนั้นอายุ 37 ปี จะเข้า 38 ในเดือนธันวาคม แต่ความหล่อของเขานั้นออร่าจับตาสุดๆ ส่วนในเรื่องของผลงานจะมีผลงานออกมาให้เราได้เห็นกันมากกว่า 5 เรื่อง ถ้าหากใครได้ติดตาม จะทราบว่าแท็กนั้น ได้ใช้ชีวิตคู่กับภรรยาคนสวยที่มีชื่อว่าเบลอดิรา ทั้งคู่เข้าพิธีสมรสไปเมื่อวันที่ 8 มกราคม 2565 ปัจจุบันทั้งคู่มีทายาทด้วยกันหนึ่งคนชื่อว่าน้องพารัน ล่าสุดแท็กและเบลได้ไปออกรายการมีการพูดคุยในหลายประเด็น ทั้งได้ยอมรับกลางรายการว่าเขานั้นเป็นสายกิน มดดำจึงถามว่าแล้วทำไมกับคนนี้ถึงได้มาไกลถึงขั้นสร้างครอบครัว เบลได้ยอมรับว่าระหว่างที่คบกัน มีเรื่องราวเข้ามามากมาย เซ็นผู้หญิงมันแรง บอกเราว่าจะไปทำงานที่เชียงใหม่ ไปก่อนงาน 2 วัน แต่ปรากฏว่าโทรไปไม่รับ วิดีโอคอลไปก็ไม่รับทั้งวันทั้งคืน ทั้งๆที่พ่อนอนตั้งแต่ 2 ทุ่ม ผ่านไปสักพักมีผู้หญิงโพสต์รูปคู่ อยู่รีสอร์ทที่เชียงใหม่ เบลเล่าต่อว่า ตอนที่มีลูกแล้วเคยถึงขั้นมีผู้หญิงมารอหน้าบ้าน ซึ่งเราก็บอกว่าถึงแม้จะมีลูกแล้วแต่เราโอเค ถ้าอยากจะกลับไปใช้ชีวิตอิสระก็ไปได้เลย ไม่ว่ากัน เราอยู่ได้ การมีครอบครัวที่แข็งแรงมันดีมาก ซึ่งในปัจจุบันจะเห็นได้ว่าแท็กนั้นเป็นทั้งพ่อและสามีที่ดีมากๆเลยค่ะ